นี่เราจะมาแกงเทโพกันนะคะ นี่ผักบุ้ง อันนี้หมูนะคะ
ผักบุ้งน้อยมาก บ้องน้อยมาก
ใช่ ต้องแบบต้นใหญ่ๆอ่ะ น่ากิน
มันจะรอดรูไหมเนี่ย
อันนี้เราหั่นแล้วก็จะไปล้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหั่น หมูกันนะคะ อันนี้ใช้หมู3ชั้น อันนี้จะหั่นเป็นแบบชิ้นพอดีคำนะคะ วันนี้ เราจะทำแค่แบบ ถ้วยหนึ่งนะคะ แค่พอแบบ แค่กินมื้อหนึ่งนะคะ ชึบเสร็จแล้ว อันนี้ล้างยัง
ล้างแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปผัดพริกแกงก่อน
มีน้ำมะขามเปียกน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นแหละน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บใช่ไหม
หรือว่าจะผัดมันบอกว่าผัดหมูก่อนก็ได้
มันบอกว่าให้ผัดหมูก่อนแล้วก็ค่อยทำพริกแกง มันก็แค่แป๊บเดียว มันไม่มีอะไรมากไงแค่ปรุงแล้วก็นั่น เดี๋ยวเราจะพริกแกงใส่ลงไปนะคะชึบ พอมั้ง แล้วก็จะผัดให้หอม แล้วใส่กะทิลงไป ใส่หมดแล้วเนี่ย แล้วคนๆให้เข้ากับพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะรอก็ให้กะทิเดือดนะคะ แล้วก็ค่อยใส่หมูลงไป มาใส่หมูเลย เดี๋ยวเราจะใส่หมู3ชั้นลงไปนะคะ รอให้หมูใกล้ๆสุกแล้วค่อยปรุง อย่างข้นอ่ะ
พี่ลุงทำช้อนเด็ ยังข้น
น่าทำอะไรกินดีนะน้ำมะขาม
น้ำส้ม จะกินผักบุ้งฉาบ
ก็เหลืออีกไหมหรอ ก็ฉาบ
หนูขยักไว้อะ ค่อยฉาบตอนกลางวันเอชูรส
เดี๋ยวเราจะปรุงเลยนะคะ
ผงนัว
ใส่ผงนัว
บ้าว แล้วก็น้ำมะขามเปียก
ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมะขามเปียก ขอช้อนหน่อยดิ อันนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ
จะหวานนะพี่
หวานเจี๊ยบ น้ำปลา แล้วก็ใส่ด้วยน้ำปลา
ชิม
ดูชิมไหมเอาช้อนมาชิม
ชิม
เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติก่อนนะคะว่าจะพอไปวัดไปวาได้ไหม
แต่หนูว่ายังไม่เปรี้ยว
น้ำมันอะไรนะ เอาก่อน
<laughs> ให้หนูชิมเหรอ
หนูทดลอง เป็นไง
มันขาดอะไรวะ
ขาดความอร่อยไง มันเป็นไง
มันได้อยู่
มันต้องแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆ เปรี้ยวหน่อยแล้วก็หวาน
นี่แหละพอแล้ว
เดี๋ยวเราจะใส่นี่เลย ผักบุ้งนะคะ แล้วก็อันนั้นต้องเด็ดเดี๋ยวเด็ดใส่ เดี๋ยวเราเอาผักบุ้งยุบแล้วเราก็จะใส่ ใบมะกรูด นี่เราจะเด็ดใบมะกรูดใส่นะคะ เราก็จะคนคนคน
ชอบแบบว่าให้ผักบุ้งมันนิ่มเลยอ่ะ
อันนี้เราก็จะรอผักบุ้งสุกนะคะ อันนี้เราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊ส ตักใส่ถ้วย ชึบ หมูเน้นๆเลยนะคะนี่ น้ำเยอะมาก ถ้วยไม่พอใส่ เสร็จเรียบร้อยกินข้าวกัน ใส่ตู้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่กันนะคะ ไข่เจียว อันนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดกันเลย ยังฟูอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำก็กลับไปดิ
ปึ๊บ
โอ้โห เกมจน
<laughs> สียังน่ากินอ่ะ อันนี้เราจะให้รอให้มันเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้น อุ้ยไม่แล้ววะ เอาขึ้นเลยดีกว่า
ไอพี่บอกให้รอให้เหลืองไง
มันไม่ทันแล้ว ร้อย
ข้าวดีด้วย
เสร็จแล้วไข่เจียว อันนี้ก็กับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันดีกว่า ช่วงนี้
น้ำท่วม
ฝนดีนะคะ ข้าวแฉะ
เมื่อเช้าคุยเพลินไปหน่อย ลืมดู
อร่อยไหม
ไข่ไม่เค็ม
ก็จำไม่ได้ว่าใส่อะไรไปบ้าง จะใส่อีกก็กลัวเค็มกินไม่ได้ ไม่เค็มแบบ
ร้อน
ข้าวร้อนคอดีจังเลย มันต้องใส่แบบผักบุ้งเยอะๆเนาะ หกคนทางเลย อันนี้เป็นแกงเทโพ เราทำครั้งแรกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกัน ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้เลย
ได้
มันต้องแบบหวานกว่านี้นิดนึง แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มกินแบบไม่รู้รสชาติอะ
ร้อน
ร้อนมาก ไม่ใช่อากาศร้อนนะ ข้าวร้อน
โคตรร้อนอ่ะ
วันนี้กะเพราอร่อย กินข้าวเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปทำงานกัน คลิปต่อไปอยากให้ทำเมนูอะไรก็เม้นต์มาได้เลยนะคะ อยากให้ทำแบบไหนก็เม้นต์มาได้เลยและเดี๋ยวเราทำงานกันดีกว่า